มันเป็นโอกาสของประชาชน แต่ว่าดันเอาไปขายให้กับกลุ่มปีโตรเคมีนะครับแล้วมีการพูดถึงเฉพาะเจาะจงเลยด้วยซ้ำไปว่าบริษัทไหน
เออ เออ
อันนี้ผมบอกว่ามันโยงกับเรื่องการเมือง ผมถามว่าแล้วรัฐมนตรีพลังงานเนี่ยอำนาจหน้าที่ตำแหน่งงานท่านก่อนที่เป็นรัฐมนตรีเนี่ยอยู่ที่บริษัทไหนก็บริษัทนี้แหละครับ
ผมเห็นด้วยกับทางคุณกรณ์นะครับแล้วก็มีหลักฐานชัดเจนว่ากลุ่มทุนพลังงานไฟฟ้าที่เราพูดพูดกันถึงอยู่เนี่ย
เออ
ก็เป็นผู้บริจาคให้กับป่ารอยต่อครับ
ฮะ มูลนิธิป่ารอยต่อ
ใช่
ท่านวางโทรศัพท์ก่อน มันพลาดพิงกันแล้ว
ถือได้เลย
ฮะ
ใช่
กลุ่มทุนพลังงานบริจาคให้กับมูลนิธิคุณอุตมะ
ไอ้เรื่องจากการการจะบริจาคให้ใครอย่างไรเนี่ยนะครับผมยอมรับผมไม่มีข้อมูลอันนี้นะครับเพราะว่าเกิดเมื่อไหร่อะไรยังไงผมไม่ทราบ
อืม
หลังจากที่คสช.ยึดอำนาจมาแล้ว
เออ
เคยแต่งตั้งคณะกรรมการชุดหนึ่งเข้าใจว่าชื่อคตร.ก็มาบอกว่า ไม่เห็นด้วยกับการที่มีบริษัทเอกชนบริษัทหนึ่งนะครับได้ชนะประมูลรายเดียวไป ห้าพัน เมกะวัตต์ มันเยอะเกินไปมันประมูลไม่เหมาะสม
เออ เออ
ก็ทำเรื่องเยอะแยะออกมาหมดเลย
เออ
กลุ่มคนที่เป็นเจ้าของของบริษัทนี้
เออ
ก็เคยถูกคสช.เรียกเข้าไปปรับทัศนคติหลังจากการทำรัฐประหารด้วย
เออ
สุดท้ายคุณประยุทธ์ออกคสไอมาตราสี่สิบสี่ใช้อำนาจตัวเองยุบกรรมการที่ตัวเองแต่งตั้งมาเพื่อไม่ให้พูดเรื่องนี้ต่อ
แล้ว แล้วแล้วเดินหน้าไอ้ตรงเลยห้าพันเมกะวัตต์ได้เซ็นไหม
นี่ไงครับนี่ไงความขัดแย้งไง อะไรนะ
ได้เซ็นไหม
จบไปแล้ว
เซ็นคือจบ
เซ็น
เซ็นแล้ว
ครับ
คุณหมอบุญมินเซ็นแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ผมเซ็น
ไม่ไม่ไป
ครับก็คือมีการลงนามนะในในยุคของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์นะฮะแล้วผมขอมีข้อสังเกตเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่ามันเป็นการลงนามในช่วงรักษาการด้วย
อ่า
นะฮะซึ่งซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ปกตินะครับเพราะเพราะยุบยุบ
อ้าวนี่โดนแล้วโดนแล้วอ่า
ยุบสภาไปประมาณวันที่เก้าธันวาคมแล้วก็ลงนามถ้าผมจำไม่ผิดยี่สิบสามธันวาคม
แล้ว
นะฮะซึ่งในช่วงที่มีการลงนามเนี่ยมันก็มีประเด็นข้อครหามีคำถามเยอะ
อ่า
นะครับเกี่ยวกับเรื่องของความโปร่งใสของการลงนามในสัญญาครั้งนั้นมีการปรับแผน พี ดี พี เพื่อเหมือนกับให้สะท้อนความต้องการพลังงานเป็นเหตุผลรองรับการการลงนามครั้งนี้
แผนการใช้ไฟฟ้าอ่า
ใช่ครับแล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเดิมทีมีผู้สนใจที่จะเข้ามาประมูลร่วมไปหกสิบกว่าเจ้านะครับแต่สุดท้ายก็คือเจ้าเดียวได้ไปหมด